สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้า มาพอกระทิบกันแล้วพี่น้องกับ <laughs> แห่กับแซบนัวครัวอีนางทิพย์เด้อจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางนะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าทิพย์สีไปแวะเบิ่งบ้านก่อนจ้าพี่น้องค่ะไปสร้างงานกับอ้ายสร้างให้เพิ่นดูแลบ้านให้แล้วก็สร้างงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้าก็เลยว่าสิมาอัปเดตก่อนเฮาสิลงกรุงเทพเทื่อเฮามาแต่กรุงเทพ10กว่ามื้อนี้มันสิฮอดไสแล้วนะพี่น้องจ้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นที่ทิพย์ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกะตอนนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในจักหน่อยเนาะปะปีเนาะ
แม่น
ปะปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่บึงนะจ๊ะพี่น้องคะมาทางบึง
บ่ได้ใส่เข็มขัด
บ่ได้ใส่ นี่เดี๋ยวมันเป็นรถอายบ่เนี่ย
เอา
<laughs> รถสร้างมาพอดีพี่น้องแต่ว่าทิพย์เสียของแหม่เพิ่นก่อน
ไปใส่ ไปนั่นไอ้เป็ดเป็นยังล่ะ เอา
เอ้า
โดนอยู่อ่ะ โอเคครับโอเค
สร้างเสียอายกับน้องพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะมันเป็นไดโอที่ไรบ่ <laughs> โอ้ยอายสร้างกันเองเลยพี่น้องคะทั้งบ้านเดียวกันนี่นะจ๊ะ
เสียจักไปใส่ที
จักไปใส่สั่นเมื่อนั้นมากให้โอที่เพิ่นไปพี่น้องเพิ่นก็เลยโอ้ยยิ่งยาวเลยเพิ่นว่า ไปได้ที่พาไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศฝนตกได้จ้ะมื้อนี้ตกปล่อยๆแต่ว่าก็หยุดไปแล้วล่ะอาวันอาชีเป็นไงบ้างลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หูคือหยังแท้ลูก
<laughs> เพิ่นอยากไปน้ำลายพี่น้องจ้าเห็นพ่อกับแม่แต่งเสื้อผ้ายามใดนี่บ่เป็นอันอยู่อันนอนอันกินหล่นนี่เขาเศร้าหันได้กินอยู่ลูกใครก็ได้ ทั้งแม่ทั้งลูกได้ไปกินทั้งหนาเนาะจ้ะเนาะเนี่ยไปเฮาเดี๋ยวขับรถชมบรรยากาศไปนำจ้ะพี่น้อง ลูกก็โดนๆออกบ้านเทื่อพี่น้องเพิ่นก็กำลังสะออนบรรยากาศข้างทางจ้ะพี่น้องจ้า อาวันเล่าสิเล่าให้พี่ๆป้าๆน้าๆฟังหน่อยสิลูก บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะเขียวชอุ่มดีไหมครับ เล่าให้พี่ๆป้าๆน้าๆฟังหน่อยลูก เร็วๆอาชีก็อยากดูด้วย
พี่ก็อยากดู
ชีก็อยากเบิ่งน้ำโอ้ยอากาศดีได้พี่น้องเอ้ยมาดูลูก มันเป็นจีบกันว่นี่คุณนะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหม อากาศดีแค่อยู่บ่แดดเนาะมื้อนี้
อืม
ขับรถก็สิได้สำบายเนี่ยจ้ะพี่น้องผู้ใดเห็นนกบ่ลูกหนูเห็นเพื่อนร่วมโลกหนูไหมคะ นกเยอะแยะเลย นกเลอะและเลยค่ะ ถึงบ้านหมองนี้แล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ของเฮาก็เตรียมเอาไปแพ็คของอยู่กรุงเทพจ้ะ
เนี่ยบีบ
ตากฝน <laughs> ตากฝนไป นี่นะคะ โอ้ฝนตกจ้ะพี่น้องจ้า หน้าต่างข้างบน ขากลับมาก็แล้วแล้วจ้ะเพิ่นว่าอันนี้ก็ เพิงนี่ก็เอาออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ได้มุงเพิงใหม่จ้ะข้างนอก อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดรางน้ำนะคะรางน้ำใต้หลังคาพี่น้องจ้ะเฮ็ดแบบใหม่ โอ้ฝนตก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เตรียมไว้ที่จะไว้ปูค่ะ กระเบื้องนะคะ อันนี้อ้ายเพิ่นก็สั่งมาแล้วจ้ะเพราะว่าสิเปลี่ยนหลังคาตรงนี้จ้ะ นี่จ้ะ อัปเดตห้องครัวของเรานะคะ
มันสูงปานนี้บ่
เขาปูมันเหลือซ้ำนี้
ห้องครัวกับปูแล้วจ้ะพี่น้อง
แต่ตรงนี้นะ
นี่เป็นผนังห้องครัวนะคะเดี๋ยวเหลือทาสีจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันพอดีซ้ำนี้ว่าสั่นก็เลยเขาเลยว่าสิได้ปาดตรงนี้ขึ้นจังหน่อย พอมันไอเปว่ามันอยู่แค่นี้นึงเดียวสั่น
ในฝาก็เฮ็ดแล้วเด้อจ้ะ
บ่
นี่นะคะฝา
เขาก็เลยว่าสิปาดตัวนี้ขึ้นพอดีมันปูลงมา2
เหลือทาสีจ้ะพี่น้องของฝา
เส้น
ตามแล้วริมมันก็สิความสูงกว่าหมู่
ห้องน้ำก็
ถูก
สิบ่เป็นหยังดอก
ฝาเรียบร้อยจ้ะ
ถ้าบ่ปาดมันก็ตรงนี้สิต่ำกว่าเขาจะได้3 เส้นถึง4 เส้น
ครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
เอา4 เส้นมันพอดีลงโตมันสิเหลือประมาณ
วางท่อวางหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
ก็เป็นห้อง
ฝ้าติดฝ้าเสร็จเรียบร้อย
อันนี้นะ
นี่
บ่เห็นเลย
สะออนตะกั่วพี่น้องจ้ะคนมักเฮ็ด
ผมงัดเบิ่ง อันนี้มันบ่แม่นมีประตู
ห้องครัว
มันเป็นบล็อกเข้าไป
ฮะ
ตัวนี้
ดูตัว
บ่แม่นประตูครับตัวนี้
เป็นบ้อง
ไอ้เปิดเบิ่งได้ดี
ส่วนตรงนี้ก็เป็นโถงบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ แทนแทนแทน รอบที่แล้ว ฝ้าหันนั้นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็ติดเรียบร้อยแล้วเหลือทาสีนะคะ ฝาตรงนี้จะเป็นฝาหลุม นี่จ้ะ ฝาหลุม ฝาหลุมยิ่งยาวช่วงนี้เพราะว่าทิพจะว่างโซฟาจ้ะพี่น้องคะ ส่วนตรงนั้นที่จะติด ทิพจะติดทีวีจ้ะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ทิพก็เลยเฮ็ดเป็นฝาหลุมพี่น้องคะตกแต่ง นะคะ นี่ก็เป็นห้องนอน ฝาก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ห้องนอน ฝาหลุมก็อยู่ฝั่งนี้เพราะว่าสิเอาเตียงไว้ตรงนี้จ้ะพี่น้อง นี่ ห้องน้ำก็แล้วร้อนบ่พ่อหน่อย ตีฝา อ๋อ นี่ก็ใส่แล้วนะคะ เรียบร้อย เราเก็บงานจ้ะพี่น้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นี่ก็ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว ถ้าอยู่มื้อนี้บ่แดดเนาะพ่อหน่อยเนาะ ฝนตกเฮ็ดงานสิสำบายแน่ อันนี้อันลีโอสร้างเด้อจ้ะกลับมาเดี๋ยวสิมาด่วนอยู่ <laughs> เมื่อวานเบิดมื้อบ่ฟื้นกินข้าวก็บ่ได้โอ้ยขึ้นฮอดพี่น้องอมล้อมอมล้อม เจ้าของบ้านก็สายจวดสร้างก็สายจวด กำลังไล่มึงของกันแม่นบ่สรุปว่าได้ครบบ่
มันเป็นตู้
แม่น
ได้ครบอยู่แม่นบ่อันนี้เป็นตู้แม่นบ่
เป็นตู้
อันนี้จะเป็นตู้สำหรับใส่พวกซ้อนพวกหยังแหม
ไก่
อืม แย่ตัวแค่ตู้
<laughs> อันนี้พ่อกระลูกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
บ่แม่นมันคู่รบกัน
อ๋อคู่รบกันติ
อันนี้ตัวแขวน
โอเค
ตัวแขวนทางเทิง
แล้วก็เป็นตัวที่ผมว่ามันก็คล้ายๆจังซี่แหละ ถ้าเดี๋ยวเขาก็ไอ้แพทดีกว่า
ของก็มีเหลือหลาย อันนี้ก็ไว้ติดห้องน้ำจ้ะพี่น้องห้องน้ำในห้องน้ำใหญ่ของทิพย์นะคะเอาไปตกแต่งในห้องน้ำเดี๋ยวอยากเห็นตอนแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะคือสีงามค่ะ ส่วนอันนี้ก็สีเลยพี่น้องจ้ะไม่อยากพากแล้วจ้ะสร้างสี เว้าแน่นี่ล่ะ สร้างสีส่งได้เหลือหาหกปุกพี่น้องเอ้ยบ่รับผิดชอบพร้อมเด้ เว้าเลย เฮ็ดงานเฮาก็ต้องมีความรับผิดชอบหน่อยผู้ไทยเนาะ ผู้ไทยมามาติ นี่จ้ะ ทิปนี่สะอ่อนคือสะอ่อนห้องครัวนะคะ ว่าทิปเป็นคนมักเฮ็ดพี่น้อง ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้ก็เจ้าก็เหลือเก็บงาน นี่อันนี้สวยชอบเนี่ย คิว โซนนี่ก็จะเป็น เตาแก๊สจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมีเครื่องดูดนะคะเครื่องดูดขึ้นไปเนี่ยต่อไปแล้วเดี๋ยวเอาออกข้างขา นะคะ เป็นไงจ้ะพี่น้องคะมักคือทิปบ่จ้ะสีนี่งามบ่จ้ะ อันนี้ก็ยังงั้นน่ะเซตท่านอันนี้ยังนะจ้ะนี่ นี่นะคะ ข้างล่างค่ะจี ให้เพื่อนก่อขึ้นมาให้มันทอนี่จ้ะพี่น้อง ให้มันเท่ากับตัวนี้แล้วก็ขันซื้อแล้วจ้ะอันขันประตูซื้อแต่ว่าข้างในบ่ได้ขัน เวลาเขามีของหยังเขาจังเลยทำความสะอาดง่ายยิบง่ายจ้ะ โอ้ที่มักนี่มักที่มักคิวมันคิวสวยพี่น้อง สั่งเป็ดจ้ะ สั่งเขียดใส่ผู้ใดมาเนาะคือหน้าบูดแท้
ได้เพิ่งได้กับย้อยอยู่
ของก็เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะอันนี้คือเป็นพวก สั่นในของในครัวหมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกดีกว่า ข้างบนนี้ถ้าให้เปลี่ยนหน้าต่างนะจ๊ะพี่น้อง เปลี่ยนหน้าต่างทั้งหมดเลยจ้ะหน้าต่างบ่ได้ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วจ้ะพี่น้องให้ช่างพ่อหน่อยล่ะเพิ่นเฮ็ดให้เลย ทั้งหมด10กว่าบาทพี่น้องจ้าทั้งหมดเฉพาะค่าหน้าต่างนี่ก็50,000กับ60,000นะคะรวมช่าง งานหนักใหญ่หลวงพี่น้องจ้า ส่วนหน้าตาไอ้หน้าอันนั้นก็หลังคาข้างนอกตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยเปลี่ยนเหมือนกัน นะคะ นี่ ก็ที่สิพาพี่น้องเบิ่งมุมสูงดีกว่าไอ้ ตรงข้างล่างเนี่ย ข้างล่าง อันนี้เรื่องมุ้งแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พี่เพิ่นกำลังเฮ็ดรางน้ำด้วยจ้ะนี่รางน้ำแบบใหม่เนี่ย รางน้ำแบบใหม่มาสิเปิดประตู นี่นะคะย่างไปพุ่นนะพี่น้องจ้าโอ้พื้นที่แบบเยอะ นี่ เอาแบบให้มันเย็นชุ่มชื่นไปเลย นี่นะคะ แล้วก็จะเหลือทำ เฮ็ดอัน กำแพงจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นกำแพงเก่าเพิ่นเด้อจ้ะนี่แต่ว่าบ่สิต่อขึ้นอีกอยู่แต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดทรงใดค่อยๆเป็นค่อยไปเอาข้างในให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนจ้ะเพราะว่าที่ทิพย์ไปกรุงเทพรอบนี้คือทิพย์จะไปขนของมาหมดเลยจ้ะแล้วก็คืนบ้านหลังนั้นให้เพิ่นเนาะ ส่วน ตรงนี้นะคะ พื้น ทิพย์ก็สิใส่ซีเมนต์มาลาดไปหมดเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็จะเอาไว้ ให้อันออกมาประมาณนั้นบล็อกนึงนี่แหละพี่น้องบล็อกหรือ2บล็อกนี่แหละ ชิดกับอันกำแพงนะทิพย์จะให้มันเหลือ2บล็อกทิพย์จะไว้ปลูกผักจ้ะ ปลูกผักปลูกดอกไม้ แนวมันหากินยากๆที่มันเน่าเร็วๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นแหละ นะคะอันนี้ก็เป็นสีห้อง เดินไฟแล้วเรียบร้อยจ้ะ ไฟ นี่ เดี๋ยวทิพย์กลับมานะคะจะมา กลับมาสิมาทาสีจ้ะแล้วก็สิมาปูอัน มันแม่นลามิเนตเขาเอิ้นหยังวะ แวนิวบ่ มันสีขาวจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องเป็นไม้ที่จะปูให้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะให้มันเป็นตะเบิงเลยจ้ะ บ้านของเฮาอิหยังงามเฮาก็จัดใส่เลยจ้ะพี่น้อง สีบ้านก็สีนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ สีนี้นะคะ สีบ้าน สีเปลือกบักขาม สีบักขาม ยังเป็นมองๆอยู่จะให้ท่านทำความสะอาดนะคะ โอ้ งามแล้วป่ะพี่น้องจ้าใกล้ความสำเร็จแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าที่มอบให้ทิพย์เนาะ ทิพย์ก็เฮ็ดไปจ้าพี่น้องจ้าแล้วว่าใหม่ต่อเติมชีวิตภายภาคหน้า <laughs> ตอนนี้เงินเฮาก็พูดถึงว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เราทำไปเพราะเป็นบ้านของเราเนาะ แล้วก็ไว้ให้ต่อชีวิตไปคือเฮาสิได้ขายของข้างนอกไปอันภาคหน้านะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ ลงมาข้างล่าง กลับมารอบนี้พี่น้องคือสิได้เบิ่งบ้านสวยแล้วล่ะจ้ะนี่ก็สิเป็นกล่องสั่นไว้ใส่ในครัวจ้ะ
จ้า
เอา
จ้าเอาสันพี่น้อง
จ้ามากอยู่บ่
โอ้จ้าพี่บ่ครับจ้ากวนตีนล่ะ
เออ
รวมเงินเลยของมีเงาโมเสสของโมเสส
ครับของหม่องนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
แม่
มันควรจะมีก็มีไปเลยครับถ้ามันบ่มีได้นี่นะเอาไปเติมกันอะไรอีกต่างหากมันเป็นหยังมันบ่แพงดอกซื้อ100กว่าบาท
นี่ห้องน้ำข้างนอกอ้ายเพิ่นก็เอานี่มุงไว้ให้นิดหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าส่วนข้างหลังห้องน้ำนะคะ ที่จะเฮ็ดเป็นแทงน้ำจ้ะพี่น้องจ้าแทงน้ำนะคะเหมือนเดิมนู่นแหละที่กลับมาทุกอย่างสิโอเคจ้ะพี่น้องจ้าก็สิมีแต่เหลือปูกระเบื้องข้างในแล้วก็ทาสีนะจ๊ะเนาะเพราะว่ามักเพิ่นสิมาเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องนะคะคลิปนี้ทิพย์ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์น้ำในเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้องคะเดินทางคือเก่าจ้าขอบคุณทุกคำอวยพรของพี่น้องมอบให้ทิพย์เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย